อาเซียนเดือดเวียดนามจัดซีเกมมาตรฐานไม่ได้ ขณะที่แฟนบอลเหงียนรักมาดามแป้งมาก แถมผูกพันช้างศึก ขณะที่วีระเทพเตรียมลุยอุระวะพิชามีลุ้นไปเจลีกอีกด้วย สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุย กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลซีเกมกันหน่อย มีมาฝากกันรวมไปถึงมีเรื่องของแฟนบอลเวียดนามที่รักมาดามแป้งสุดๆในตอนนี้คืออะไรติดตามกันนะครับ เช่นเดียวกับอัปเดตนักเตะไทยไปเจลีก มีเรื่องของวีระเทพป้อมพันธ์และก็พิชาอุทาสองแข้งจากเมืองทองมาฝากกันด้วย แต่ช่วงแรกของคลิปนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ในคลิปนี้ช่วงแรกไปพูดถึงความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลซีเกมกันหน่อย เป็นกีฬาที่ แฟนกีฬาเนี่ยให้ความสนใจมากที่สุดในซีเกมหนนี้นะครับ เห็นได้จากกระแสต่างๆ เวลาฟุตบอลแข่งเนี่ยไม่ว่าจะกลุ่มของเวียดนามกลุ่มของไทยเนี่ยจะมีแฟนบอลเข้าไปเชียร์กัน สองถึงสามหมื่น คน ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆ ต้องยอมรับนะครับว่ากีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาอันดับหนึ่งของโลก ไม่แปลกใจเลยว่าที่จะมีคนให้ความสนใจมากมายขนาดนี้นะครับ แต่ทว่าการจัดการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ของเวียดนาม ต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับ ทีมจากในย่านอาเซียนออกมาวิจารณ์การเป็นเจ้าภาพของเวียดนามกันเยอะมากๆว่ามาตรฐานในการจัดการต่างๆ สนามฝึกซ้อมสนามแข่งขันไม่ดีเลยนะครับ เพราะล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งชินแตยังนะครับเฮดโค้ชทีมชาติอินโดนีเซีย ซึ่งพวกเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับเจ้าภาพเวียดนาม เขาออกมาโพสต์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวซัดเวียดนามยับนะครับว่าจัดสนามซ้อมที่ไม่ได้คุณภาพให้กับทีมชาติอินโดนีเซียซ้อม ซึ่งไม่ควรจะจัดแบบนี้มาให้ เหมือนจะทำให้อินโดนีเซียเนี่ยลดประสิทธิภาพลดลงนะครับ คืออย่างที่ทราบว่าอินโดนีเซียเนี่ยในฟุตบอลซีเกมหนเนี้ยผ่านการแข่งขันมาสองเกม เกมแรกแพ้เวียดนาม ศูนย์สาม ก่อนเกมที่สองเนี่ยจะชนะติมอร์ สี่ต่อหนึ่ง ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยเจอเจ้าภาพเวียดนามเล่นงานหนักมากนะครับ ไล่ตั้งแต่การฝึกซ้อมช่วงแรกๆเนี่ยเวียดนามจัดให้อินโดนีเซียไปซ้อมเหมือนสนามฟุตบอลอยู่ในป่าครับ สนามเนี่ยหญ้าขึ้นมาเยอะมากๆ ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยอินโดนีเซียยังเจอปัญหาจากเจ้าภาพเวียดนามอย่างต่อเนื่อง เพราะฝ่ายจัดเนี่ยจัดสนามซ้อมแบบไม่ได้มาตรฐานเลย ชินแตยังออกมาโพสต์บ่นก็บอกว่าเหตุใดเจ้าภาพเวียดนามจึงจัดสนามซ้อมที่เล็กมากให้กับทีมชาติอินโดนีเซีย ซึ่งพูดตามตรงว่าเขาเนี่ยไม่สามารถฝึกซ้อมแท็กติกได้เลย ก็ขอให้เวียดนามปรับปรุงโดยด่วน พอชินแตยังโพสต์ออกมาแบบนี้นะครับ โอ้โห แฟนบอลอินโดนีเซียเนี่ยต่างเข้ามาวิจารณ์หนักมากว่าทำไมเจ้าภาพเวียดนามถึงทำกับทีมชาติอินโดนีเซียแบบนี้ไม่พอใจสุดๆไม่ใช่แค่อินโดนีเซียนะครับกัมพูชานะครับเคซึเกะฮอนดะก็ออกมาบ่นผ่านทาง Twitter ส่วนตัวเหมือนกันนะครับเรื่องของโปรแกรมเรื่องของสนามซ้อมต่างๆที่ไม่ได้มาตรฐานขณะที่เมียนมาก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เจอพิษของเจ้าภาพเล่นงานให้ไปซ้อมสนามดินไม่มีหญ้านะครับโอ้โหดูเวียดนามทำกันจนเป็นคำพูดที่มาว่าเวียดนามน่าจะจัดซีเกมให้ดีกว่านี้จะได้มีมาตรฐานที่ดีขึ้นนะครับเช่นเดียวกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราก็โดนนะครับทั้งฟุตบอลเนี่ยก็โดนเรื่องของแฟนบอลเวียดนามสตาฟเวียดนามเนี่ยเข้ามาดูการฝึกซ้อมได้แบบเต็มที่เลยเช่นเดียวกับฟุตซอลทีมชาติไทยของเราที่เป็นเต็งเหรียญทองซีเกมนะครับก็โดนพิษของเจ้าภาพเวียดนามเล่นงานเพราะว่าเวลาไปซ้อมไปแข่งขันเนี่ยเจ้าภาพเนี่ย จัดรถไปซ้อมให้กับทัพฟุตซอลไทยเนี่ยมีความจุเพียงแค่ ยี่สิบ ที่นั่งซึ่งนักฟุตซอลไทยเนี่ยรวมทีมงานต่างๆเนี่ยมีประมาณ สามสิบ คนด้วยกันเวียดนามก็ให้ไปนั่งเบียดกันนะครับซึ่งมาตรฐานไม่ได้จริงๆและอย่างนะครับถ้าเกิดอยากจะได้รถบัสเพิ่มเติมเนี่ยต้องควักเงินจ่ายเพิ่มถึง สี่สิบ ล้านดองโอ้โห ล่าสุดนะครับเรื่องนี้บิ๊กป๋อมนะครับประธานพัฒนาเทคนิคของฟุตซอลไทยรับไม่ได้นะครับ ต้องการให้นักเตะฟุตซอลไทยเนี่ยสะดวกสบายที่สุดเพราะแข่งซีเกมก็เหนื่อยแล้วมาเจอการจัดการแบบนี้จากเจ้าภาพเนี่ยยิ่งทำให้เหนื่อยเข้าไปใหญ่เขาจึงยอมจ่ายวันละ ห้าพัน บาทเพื่อเช่ารถเพิ่มเป็นสองคันให้นักฟุตซอลไทยให้ทีมงานโค้ชฟุตซอลไทยเนี่ยเดินทางไปซ้อมเดินทางไปแข่งได้สะดวกขึ้นนะครับโอ้โหนี่ครับดูเจ้าภาพเวียดนามเล่นงานทุกทีมในอาเซียนของจริงก็ไม่แปลกใจที่ทุกทีมในอาเซียนจะออกมาวิจารณ์หนักมากๆนะครับก็ดูกันว่าหลังจากนี้เวียดนามจะแก้ไขยังไงบ้างเพราะต้องยอมรับถ้าปล่อยไปเป็นแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยโอ้โหก็ทำให้ทุกชาติในอาเซียนก็ไม่มั่นใจไงในการมาแข่งขันซีเกมหนนี้ที่เวียดนามอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวมาอัปเดตกันนอกจากนี้ยังมีเรื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยนะครับน่าสนใจอย่างมากในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมนัดต่อไปเดี๋ยวจะพบกับทีมชาติกัมพูชานะครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับตอนนี้มาดามแป้งเนี่ยตกเป็นที่พูดถึงอย่างมากของสื่อเวียดนามแฟนบอลเวียดนามคุณเห็นบรรยากาศที่เวลาแฟนบอลเวียดนามเนี่ยมาดูบอลไทยแข่งเนี่ยเขาจะโห่ใส่นักฟุตบอลไทยใช่ไหมเขาจะมาตามเชียร์คู่ต่อสู้ที่เจอกับไทยอยากเห็นไทยแพ้ แต่ปรากฏว่าไปไปมามาในช่วงหลังนะครับพอมาดามแป้งเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยเนี่ยบรรยากาศในสนามเวลาทีมชาติไทยแข่งขันและมาดามแป้งออกมา take action เดินไปขอบคุณแฟนบอลต่างๆเนี่ยแฟนบอลเวียดนามนะครับปรบมือให้กับมาดามแป้งเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยชื่นชอบในตัวมาดามแป้งอย่างมากและอยากจะมีผู้จัดการทีมอย่างมาดามแป้งมาดูแลทีมชาติเวียดนามนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยสื่อเวียดนามเนี่ยเขาประโคมข่าวเกี่ยวกับมาดามแป้ง ในการเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยว่าเป็นคนที่พาทีมชาติไทยกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นโอ้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งนะครับว่าเวียดนามนี่เขาแบบรักมาดามแป้งอย่างมากซึ่งก็มีผู้สื่อข่าวเวียดนามเนี่ยไปสอบถามมาดามแป้งว่าเป็นยังไงบ้างพาทีมชาติไทยมาแข่งขันซีเกมที่เวียดนามนะครับมาดามแป้งก็บอกว่าเขาเนี่ยดีใจที่เห็นแฟนบอลเวียดนามในสนามด้วยความรักความกระตือร้นเขาอยู่กับฟุตบอลมาสิบหกปีและรู้สึกทึ่งกับบรรยากาศความคึกคักนี้เขาชอบบรรยากาศแบบนี้เป็นกันเองมากๆขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากแฟนๆฟุตบอลเวียดนามเข้ามาเชียร์กันสนุกมากๆนอกจากนี้เนี่ยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำยังบอกอีกว่าแน่นอนพาทีมชาติไทยมาก็อยากชนะและแน่นอนว่าผลแพ้ชนะเป็นเรื่องของฟุตบอลแต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับตัวของมาดามแป้งเองคือความรักและมิตรภาพของแต่ละประเทศหลังการแข่งขันในแต่ละนัดโอ้โหพอมาดามแป้งพูดออกมาแบบนี้เนี่ยแฟนบอลเวียดนามยิ่งรักมาดามแป้งเข้าไปใหญ่นะครับเหมือนเขามาเชื่อมสายสัมพันธ์ให้กับทั้งไทยและเวียดนามอารมณ์เหมือนโคซิโก้เลยพูดง่ายๆตอนนี้มาดามแป้งดังเหมือนกับโคซิโก้ที่เวียดนามนะครับโอ้โหคือต้องยอมรับว่าด้วยความที่มาดามแป้งเขารักในฟุตบอลเขาคลั่งไคล้ในฟุตบอลสุดๆเนี่ยเขาพาทีมชาติไทยมาก็อยากจะประสบความสำเร็จและเขามาซึมซับบรรยากาศแบบเนี้ยก็ทำให้เขามีความสุขขณะที่แฟนบอลเวียดนามก็รักและกลายเป็นว่าตอนนี้แฟนบอลเวียดนามเนี่ย เผลอๆเขาจะผูกพันกับมาดามแป้งแล้วก็ทีมชาติไทยมากกว่าทีมชาติเวียดนามของตัวเองซะแล้วนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยมีรายงานนะครับเมื่อวานนี้คุยกับพี่ออฟในรายการฟุตบอลไทยวาไรตี้ว่า ไม่ว่าทีมชาติไทยจะแข่งนัดไหนจะมีแฟนบอลเวียดนามเข้าไปดูแน่นอนนอกจากจะเข้าไปดูนักฟุตบอลไทยแล้วเนี่ยเขาจะเข้าไปให้กำลังใจมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำครับโอ้โหกับตาลปัตรครับเรียกได้ว่าตอนนี้แฟนเวียดนามปันใจเชียร์ทีมชาติไทยเชียร์มาดามแป้งอย่างเต็มที่นะครับเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยนี่ครับก็เป็นสีสันของการแข่งขันฟุตบอลสีสันของกีฬาเป็นแบบนี้แหละครับมันต้องแบบเนี่ยแหละครับดูกีฬาก็ดูให้สนุกกันนะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของซีเกมที่ผมนำมาฝากกันครับ จากนั้นคลิปนี้มาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของนักฟุตบอลไทยในการไปค้าแข้งฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่นกันหน่อยนะ ตอนนี้ยอมรับเลยนะครับว่านักฟุตบอลไทยเราเนี่ยเนื้อหอมสุดๆทีมจากเจลีกเนี่ยจ้องตาเป็นมันอยากได้ตัวไปร่วมทัพหลายคน ก่อนหน้านี้ก็มีชาววัดวิรชาติไปเซเรโซโอซาก้า สุประโชคสารชาติไปซัปโปโรเป็นที่เรียบร้อย และก็ยังมีพี่เจชนาทิพย์ที่ยังคงลุ้นแชมป์กับคาวาซากิฟอนตาเล่และก็ลุ้นในลายของมิกกี้ปฐมพลนะครับ ก่อนที่ล่าสุดมีมาอัปเดตในเรื่องของวีระเทพป้อมพันธ์กันหน่อย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ถูกคาดหมายว่าจะได้ไปค้าแข้งเจลีกในเร็วๆนี้ เรื่องนี้เป็นทางฝั่งเพจพี่บีบางปะกงนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางบอร์ดบริหารของเมืองทองเนี่ยเตรียมที่จะส่งวีระเทพป้อมพันธ์ไปเล่นฟุตบอลเจลีกแต่ไม่ใช่กับซัปโปโรนะครับ ข่าวก่อนหน้านี้ที่มีหลุดออกมาว่าทีมงานซัปโปโรจะมาที่เมืองทองมาพูดคุยต่างๆเนี่ยไม่ได้มาคุยเรื่องของวีระเทพ แต่จะมาเยี่ยมเยียนในฐานะสโมสรพันธมิตรที่มีความผูกพันกันมานาน ก็ต้องยอมแล้วว่าทั้งซัปโปโรแล้วก็เมืองทองเนี่ยติดต่อมีสายสัมพันธ์อันดีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบหก แล้วนะครับ ตอนที่พี่เจชนาทิพย์ย้ายไปอะไรประมาณนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองสโมสรนะครับ ขณะที่วีระเทพป้อมพันธ์ก็มีรายงานนะครับว่าจะได้ไปเจลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และทีมที่คาดว่าวีระเทพจะได้ไปเล่นก็จะคืออุระวะเรดไดมอนด์ทีมยักษ์ใหญ่ของฟุตบอลเจลีกที่ติดตามฟอร์มการเล่นของวีระเทพมานาน โดยในฤดูกาลแรกเนี่ยจะเป็นการยืมตัวไปก่อน ถ้าดีก็จะมีการพูดถึงการซื้อขาดกันต่อไป โอ้โห ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับวีระเทพเนี่ยผมอยากเชียร์ให้เขาไปเล่นเจลีกนะ เพราะเขาเป็นนักเตะที่ แบบฉบับใหม่ของวงการฟุตบอลไทยนะครับ จ่ายบอลแนวลึกดี ออกบอลได้เล่นเกมรับได้ก็น่าสนใจ นอกจากนี้ไม่ใช่แค่วีระเทพคนเดียว จะมีนักเตะอีกหนึ่งคนที่มีโอกาสได้ไปเจลีกของเมืองทองนะครับ ก็คือเจ้าเคนพิชาอุทา คนนี้ผมเชียร์อยู่แล้ว เพราะสไตล์ของพิชาอุทาเนี่ยทักษะดีวิ่งไม่มีหมด มีความเร็วเหมาะกับฟุตบอลเจลีก พิชาอุทาเตรียมที่จะได้ไป ส่วนจะไปทีมไหน ขอรอบทสรุปอีกสักระยะหนึ่ง เพราะตอนนี้สโมสรในเจลีกก็มีการติดต่อมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดต โอ้โห ยิ่งได้ติดตามข่าวพวกนี้ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็ฟินนะครับ และแสดงเห็นว่านักฟุตบอลไทยพัฒนาไปสู่ระดับเอเชียแล้ว ถ้าใครได้รับโอกาสไปเล่นเจลีกเนี่ย ไปเลยครับ ไปสู้ให้เต็มที่ และคุณจะได้ประสบการณ์มาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยแน่นอน ผมเชียร์เต็มที่ให้นักฟุตบอลไทยไปเล่นเจลีกเป็น สิบ คน เชื่อว่าฟุตบอลไทยจะพัฒนาแน่นอนนะครับ อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ใน channel ต้องซุยนะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ